ขอบคุณสำหรับ follow นะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ น้องวิวกอนนะ มาดูเกมแรกครับผม โอ้ลายเครื่องบินนี่จากขวาบนครับปาดลง กึ่งซ้ายล่างนะน่าจะไปจบที่โรงเก็บเครื่องบินครับลายเครื่องบินนี้ YLG ครับเหมือนเดิมครับมาแทนในสล็อตของ DLMG นะ DLMG ทีนี้น่าจะไม่สะดวกเลยครับให้ YLG มาแทนครับ บูม น่าจะรอไปลงที่เดิมครับไม่น่ามีปัญหาอะไร เดลต้าเอ็กครับ น่าจะมาโรงงานครับหลังจากเปลี่ยนแผนไม่ได้เล่นที่อู่เรือนะแล้วเหมือนทางขวาจะมีทีมงานหรือเปล่าครับ จะมีคนมาแจมนะไม่แน่ใจครับ เซเวียครับเหมือนเดิมครับลงกันที่พีครับตรงนี้ เดี๋ยวผมแจก stream สักครู่นะครับ โอเคมาดูกันต่อครับ แล้วฟูโตะไปเก็บ XL for Get Out แล้วฟูโตะกับ XXL for Team ครับตรงนี้ โอ้โห XL เหลือ for you คนเดียวครับโอ้โหบอกเลยอาทิตย์นี้ไม่ค่อยดีครับสำหรับ XXL for Team ครับเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับเป็นฟูโตะครับเก็บ XXL for Team ครับไปทีมแรกเลยครับโอ้โหงานเร็วครับ โอเป็นเคน37ครับเก็บ2ครับชัดอัพ1ครับแล้วออนไฟเก็บไปอีก1ครับตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลย โง่เฮงไม่ดีหรือเปล่าสำหรับชื่อนี้ครับน้องพิวัตร โอ้โหทีนี้มาไม่ดีเลยนะ โอ้แล้วตรงนี้มีประเด็นครับ โดลีกับไซเบอร์หรือเปล่าแล้วกดไปเม็ดหนึ่งกดไปน่าจะน็อกครับ หรือเปล่า โอ้โห damage ขนาดนี้น่าจะน็อกครับโอ้โหสำหรับมือขวาบูมเมลครับไซเบอร์หรือเปล่าของนาฬิกาตรงนี้ครับขอเช็คหน่อย ใช่ครับโอ้โหแล้วน็อกไป3ตรงนี้เลยแค่ FD No 1 TH ครับ คนเดียวเหงาเหงาแล้วจะมาดึงพี่ก้องแล้วเขาจะโดดออกมาชาร์จไหมโอ้โหต้องรีบถอยครับแล้วข้างหน้าก็เจอแล้วต้องสวนแล้วตรงนี้สวนแล้วสวนแล้วได้มาเอาเราได้ครับโอ้โหแล้วโดน trade มาตรงนี้เนี่ยพี่ก้องคนเดียวสำหรับไซเบอร์ครับบอกเลยว่าอ้าว ใครกันครับเนี่ยใครกันครับเนี่ยแล้วอ้าวได้ด้วยครับโอ้โหแล้วจะมาซ้ำเพื่อเทรดทันไหมเพื่อเทรดทันไหม น่าจะทันครับโอ้โหเสียไปหนึ่งสำหรับโนรีครับเป็นมือขวาบูมเมลครับ โอ้ หายไปหนึ่งทีครับงานเร็วครับ โอ้เร็วจัด จะเสียไปแค่คนเดียวสำหรับโดลีครับ แลกมา4 คิวตรงนี้ <laughs> แป๊บเดียวหายไปแล้ว2ทีมอะไรกันครับเนี่ย มาดู ASN กันหน่อยครับ Apollo Spy by Nano ครับ ฟูโตะครับอีกหนึ่งทีมที่ร้อนแรงในสัปดาห์นี้ครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองครับสำหรับฟูโตะครับ ไม่ธรรมดาครับทีมนี้ครับน้องใหม่เพิ่งขึ้นมาเป็นทีมเชิญนะ โอ้โหเอาเรื่องครับมาดู Emperor Gamer กันหน่อยครับ ลิทโพไซดอนแสนดีวิวนูบครับชุดเดิมครับ ฟาร์มที่บริเวณ โรงเก็บเครื่องบินครับ ยังไม่เจอกับใครนะ เช่นเดียวกับเซเวียครับก็ยังไม่ได้ปะทะกับใคร เดี๋ยวจะเอ็กไหลมาที่โพชิโนกเรียบร้อยครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับใครเข้าไปแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะผมอันนี้เพิ่งเกมแรกรอบเก็บคะแนนนะยังเหลืออีก2เกมครับไม่รวมเกมนี้นะเหลืออีก2เกมครับแล้วเหมือนมีเสียงปืนหรือเปล่าตรงนี้ครับ <laughs> หรือว่ายิงสร้างสถานการณ์ ใครยิงใครยิง อ้าวแล้วเหมือนมีครับโอ้โหตรงนี้ครับพังกี้เห็น เอาสักหน่อยไหมแล้วกดไปติดบ้านครับพังกี้ครับ ติดขอบหน้าต่างตรงนี้ โอ้แล้วเพชรยังอยู่ในอู่เรือหรือโดดมาอู่เรือครับสำหรับนาบึ้งแล้วนาบึ้งพ่อหนุ่มนาบึ้งตรงนี้จะอ้อมขึ้นมาเอาแล้วเพชรน็อกครับ เพชรโดนสวนมาจากไหนครับ โอ้โห แต่หน้าบึ้งมานะน่าจะ ดึงได้ไม่ยากครับ อุ้ยแล้วพะโลจะชาร์จหรือเปล่าครับบ้านหลังนี้ปะวะใช่แหละ คงต้องใช่แหละ ใช่เพราะว่าแล้วพะโลบอกมันรอไม่ได้แล้วอ๋อใช่บ้านนู้นไม่ใช่บ้านนี้ <laughs> ผิดหลังผิดหลังเอาแล้วฮังกี้ครับโอ้โดนสวนมาอีกครับ โอ้แล้วโนริ ไปหวดกับใครครับไม่แน่ใจขอดูไฟตรงนี้ก่อนครับ ฮังกี้อยู่ไหนครับ แล้วเซเวียไปเก็บเลยเอ้า ตรงนี้น่าจะชาร์จหรือเปล่าครับโอ้โหฟิกเซอร์ กับเซเวียเป็นใครไม่แน่ใจครับโอ้โหหน้าแทบจะจูบไปอยู่แล้วตรงนี้ครับ กับซิปคุยอะไรกันหรือเปล่า กระซิบคุยอะไรกันครับตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะกระโดดยิงต่อตัวยิงหรือเปล่า โอ้โหเซเวียมาอัดกัน3คนครับ โอ้โหแล้วโดดข้ามมาแล้วครับเรียบยังไงฟิกเซอร์ไม่ไหวครับโอ้โหเจอเซเวียต่อตัวโดดมายิงครับ โอ้โหแต่อีเลนก็โดนน็อกไปเหมือนกันครับแล้วจะโดนซ้ำหรือเปล่าอีเลนต้องรีบมาดึงครับ แคทเปอร์จะมา save อีเลนได้ครับโอ้โหดึงกันขึ้นมาแล้วครับ แล้วรีวายจะเข้ามาชาร์จตรงนี้กดไป1น็อก แล้วซ้ำลูกแกนบิลจากเกมว่าตอนนี้เหลือแค่ออกคนเดียวเป็นยิ่งลักษณ์ครับแล้วยิ่งลักษณ์ต้องออกครับโอ้โหทิ้งฟิกเซอร์ครับฟิกเซอร์บอกพี่ไปไหนเอาแล้วพันโลไปเก็บ ASN ครับ บูมอยู่ไหนบูม ได้มาก่อน1 kill ครับตอนนี้ครับ ASN น่าจะเหลือแค่3คนเท่านั้นครับโอ้โหแล้วติวก็น็อกครับเหลือแค่ทวิศักดิ์กับเบอีครับแล้วเบอีเหมือนจะเห็นโล่งๆตรงนี้ส่งไปก่อน1เม็ดเอ้าแล้วยังไง โอ้ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วเรียบร้อยครับเป็นฮังกี้เก็บ2ครับ โอ้โหไป1ทีครับสำหรับ SN ครับ โอ้โหบวกกันเร็วเกินเกมนี้ โห4 kill จากบูม MG ครับเดลต้าเอ็กเหลือคนเดียวแล้วไม่ได้ kill เซเวียด้วยนะเมื่อกี้ครับ แคทเปอร์ครับคนเดียว3 kill ครับที่เก็บเดลต้าเอ็กไปได้นะเมื่อกี้ครับ เอ็มเพลเลอร์เกมเมอร์ครับก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนครับอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินเหมือนเดิม แล้วเหมือนมีญาติขับรถมาก็เป็นฟูโตะครับโอ้โหที่ขับผ่านหน้าวิวนูวิวนูบอกใครมันขับรถว่า อ๋อ เอาแล้วแสนดีเน้นๆโอ้โหกดไปยังไม่ได้ แล้วยังไม่ได้ครับแสนดีแล้วจะกดอีกเอาแล้วใครขับมาเพิ่มครับโอ้โหตรงนี้ เป็นฟูโตะหรือเปล่าโอ้โหเป็นฟูโตะครับน่าจะเอาครับยิงกระหายเลือดอยู่ครับตรงนี้ครับฟูโตะ ครับเหมือนมีเสียง 79 ครับ ฟูโตะจะชาร์จหรือเปล่าตรงนี้ถ้าเกิดน็อกไปน่าจะซ้ำกันยากนะอยู่กันฝั่งตรงข้ามบ้านครับ เอาแล้วตรงนี้โอ้หลังเข้าครับ แล้วเหมือนมีซ้ายยิงแกมาแล้วเก็บวิวนูไปก่อนครับตอนนี้ EG เหลือกัน3คน ฟูโตะจะดันต่อเลยครับตอนนี้จำนวนคนมากกว่าแล้วเหมือนเห็นหัวแพมแพมชัดอัพยังไง ต้นไม้มันบังครับ โอ้โหแล้วกดไป99 damage นะตรงนี้ เอาแล้วโดนสวนลิส โอ้โหแล้วก็2คนฟูโตะจะทำเกมไหมครับ ไม่รีบนะสำหรับฟูโตะครับ โอ้โห ขออนุญาตไปดูทางด้านอื่นกันบ้างครับ YLG ยังทรงๆครับเอาแล้วตรงนี้โอ้โห200 damage เน้นๆบอกเลยว่าคานแน่นอนครับตรงนี้ครับฮังกี้ส่งไป โอ้ แล้วกดไปอีก1เมตรโอ้โห108 damage แล้วจะ spam ice wall spam ice wall แตกไหม แตกไหมยังครับแล้วมาดูฮังกี้แล้วฮังกี้บอกรอเอาเลยโอ้โหเกือบน็อกกับฮังกี้ครับ เป็นหน้าบึ้งกดให้อยู่ไกลๆเอาเหรอฮังกี้เรียบร้อยครับจากไหนครับ โอ้โหด้านบนมาใหม่ครับโอ้โหซวยครับบอกเลยเรียบครับบูเอ็มจีโดนหลังเข้าครับโอ้โห กำลังไปช้าครับโดนหลังมาแจมครับ เป็นใครครับไม่ใช่ฟูโตะครับเป็นโนริหรือเปล่า โนริก็ไม่ใช่ครับอุ้ยโดนใครวะนะ หรือจะเป็นเซเวียครับ โอ้น่าจะเป็นเซเวียครับตรงนี้ครับแล้วแบ็คมาเรียกดไปอย่างเจ็บ โอ้แท็บไปครับแคทเปอร์ ยังไม่เข้าครับ เหมือนยิงกดกดหลอกๆไปก่อน5 คิวเข้าแล้วสำหรับเซเวียครับ เหมือนเจอในบ้านครับรีวาย โอ้โดนสวนมาตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ โอ้โหยิงรักนี่ นอกวงยาวๆครับ โอ้โหแล้วเพชรโดนกดมา ยังโดนอยู่ครับตรงนี้ โหหลายๆทีมค่อนข้างนิ่งนะไม่ค่อยแบบมายัดรวบจบอะไรเท่าไหร่ครับ เน้น position กันซะส่วนใหญ่ NSC นี่ก็โอ้โห คอยนี้ครับยาวๆครับตอนแรกเป็นบูมมาชาร์จนะแต่บูมก็โดนเซเวียเข้าหลังเหมือนกันครับ ยังรอดอยู่ครับสำหรับ NSC สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับใครที่สนใจเข้าร่วมห้องซ้อมก็พิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้นะห้องซ้อมฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ใครที่สนใจจะซ้อมก็พิมพ์สอบถามกันมาได้ครับสมัครไม่ยากครับ แค่สมัครให้ทันนะเท่านั้นก็พอครับ แล้ววงอัปเดตโอ้โห กึ่งหอนาฬิกากับโรงเก็บเครื่องบินครับ แล้วเมื่อกี้เพชรโดนกดสวนมาครับโอ้โหหายไปเกือบครึ่งหลอดครับตรงนี้ครับ ยิ่งรักคนเดียวเหงาเหงา เซเวียกำลังจะอ้อมเข้าวงครับ เอาแล้วเหมือน EG เจอตรงนี้แล้วส่งโอ้โหเรียบครับบอกเลยแล้วน่าจะชุบยากด้วยครับไม่แน่ใจว่าใครนะรอเช็คชื่อหน่อยครับ เอาแล้วโดนสวนเหมือนกันครับแสนตีเล็งนานไปหน่อย โอ้แล้วเป็นรีวายครับ น่าเป็นเพชรนะเมื่อกี้ที่ลงมาเก็บครับแล้วรีวายน่าจะซ้ำศพ ลาดนะ เป็นการ steal kill ครับ เอาแล้วรีวายก็โดนกดมาตรงนี้โอ้โหเกือบบทหลอด แล้วเข้ามาชาร์จครับแคสเปอร์ครับ ยังไงแคสเปอร์ 1-1 กับ พันโลหรือเปล่าตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเป็นแคสเปอร์ครับเก็บพันโลคนสุดท้ายจาก UMG ครับออกจากเกมครับ โอ้แล้วรีวายทุบได้หรือเปล่าตรงนี้ครับค่อนข้างโล่งครับ เหลือกัน21คนครับตรงนี้ เอาแล้วรีวายคานค้างครับโอ้โหแคสเปอร์บอกดึงไม่ได้เมื่อกี้ แล้วอีเลนก็โดนน็อกไปเหมือนกันครับจากไหนครับเป็น EG แสนดีครับโอ้โหรอแจมาอยู่แล้วครับสำหรับ Emperor Gamer โอ้โหได้มา1 kill ครับ ฟูโตะนี่ยังอยู่ครบ4นะแล้ววงสวยครับ โหแล้วกดไป เกือบเหมือนกันครับออนไฟ โอ้แล้ววงเข้ เข้าหอนาฬิกาก็บอกเลยครับหลายทีมบันเทิงแน่นอนครับ ขอเช็คหน่อยมีใครอยู่ในหอนาฬิกาหมดแล้วลิดน็อกครับ หอนาฬิกานี้ของเอ้าแล้วรีวายก็โดนสวนมาเหมือนกันตอนนี้เซเวียโอ้โห วิกฤตหรือเปล่าครับสำหรับเซเวียครับพื้นที่ไม่ค่อยดีเลยครับต้องเข้าวงนะ โอ้โหเป็น YLG ครับที่อยู่ในหอนาฬิกาก็บอกเลยว่ายิ้มหวาน ยิ้มหวานแน่นอนครับโอ้โหยิงรักก็ยังวิ่งอยู่ครับตรงนี้ครับ วิ่งแล้วยังโดนยิงอีกโอ้โหบอกกูสาววิ่งตั้งการเลยเอซีไปเก็บรีวายออกจากเกมครับแล้วเรียบครับเดลต้าเอ็กไปอีกหนึ่งทีมครับ เซเวียเหลือแบ็กมาเรียคนเดียว โอ้โหเล่นยากครับเซเวียตรงนี้ครับแล้ว YLG ไปเก็บโนริแล้วโนริก็สวน YLG เหมือนกัน โอ้โหหมดหรือเปล่าครับโนริครับเหลือผมครับคนเดียว แล้วเหมือนจะหวดกันอยู่ตรงนี้ครับตรงบันได แล้วจูก่อนวิ่งลงมาด้านล่าง YLG จะไล่ไหมครับตรงนี้ครับโดดออกมาข้างนอกแล้วลงมาเลย <laughs> ไม่อยู่ครับผม โอ้แล้วชัดอัพไปเก็บ โอ้โหน่าจะเป็นนี่หรือเปล่าครับ โอ้แล้ว YLG ก็ไม่ได้ไล่นะครับเพราะตัวเองมี position เล่นอยู่แล้วครับไม่เสี่ยงกับตัวเดียวครับ แบ็กมาเรียกำลังจะแทงวงเข้าครับตรงนี้ โอ้แล้ววงใกล้ฟูโตะหรือเปล่าครับ โอ้ใช่ครับบอกเลยว่าฟูโตะยิ้มหวานและโพไซดอนไม่ไหวครับ เช่นเดียวกับแบ็กมาเรียครับตอนนี้เหลือกันแค่10คนเท่านั้นครับ2 1 4 3ครับโอ้โหฟูโตะ อีกแล้วหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะต้องรอดูครับแต่ตอนนี้ครับเขาคุมพื้นที่ในวงไว้หมดแล้วครับ แล้วอยู่กันครบ4คนด้วยสำหรับฟูโตะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย รอดักยิงชิวๆแน่นอนครับสำหรับฟูโตะครับ โอ้โห มาดีจริงๆครับวีคนี้ครับแล้วเห็นแล้วตรงนี้กดไปโอ้โหน็อกหรือเปล่า โอ้โหวิ่งกันเกลื่อนเลยครับสำหรับ YLG แล้วโดดลงมาโอ้โหแล้ววงบีบอีกวงบีบอีกบอกเลยแล้วใครมันขับรถกันวะครับเนี่ย โอ้มันเป็นเพื่อนครับแล้วกดไปอีกแล้ว K37 ไปไหลตายซียูมันได้ครับแล้ว YLG หมดทีครับตอนนี้ครับเหลือ 4-1-1 ครับ โอ้โนรีก็ต้องเข้าวงแล้วโนรีเจอซ้ายมือเอาไม้โนรียังเนียนอยู่โนรีเห็นสองกดไปเน้นๆเน้นๆได้ไปก่อนหนึ่งครับโอ้โหใจเย็นครับโนรีครับอะไรเรียบร้อยครับไม่รอดครับเป็นฟูโตะอีกแล้วครับ โอ้โหฟูโตะ แชมป์อีกแล้วครับเกมแรกครับ มาจริงฟูโตะโอ้โห week นี้ครับ แล้วยิงไปทั้งหมด 12 kill ครับโอ้โห เอาจัดจัดครับฟูโตะครับ ที่ 2 เป็นโนลีครับโนลีก็ 8 kill ครับไม่น้อยเหมือนกันครับสำหรับโนลีครับ ที่ 3 เป็น NSC ครับได้มา 2 kill 4 เป็น YLG ครับโอ้โหตอนแรก YLG วงสวยนะแต่วงดีดกลับหาฟูโตะครับโอ้โห ดูดวงจัดๆครับทำบุญวัดไหนกันครับเนี่ย โอ้โห YLG นี่สล็อตของ DMG นะได้มา 2 kill ครับจบอันดับ 4 ไป 5 เป็น EG พลังเกมเมอร์ครับได้มา 1 kill 6 เป็น เซเวียครับเซเวียได้มาทั้งหมด 7 kill ครับ 8 เป็น DL เอ้ยไม่ใช่ Delta X ครับไม่ได้ kill ครับเกมนี้ 8 เป็นบูม MG ครับบูม MG ได้มา 4 kill ครับ 9 เป็น ASN ครับไม่ได้ kill ครับ 10 เป็นไซเบอร์ครับ 1 kill